ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่เป็นตำนานของโลก ไม่มีทางที่จะไม่พูดถึง F-15 Eagle ได้เลยครับเจ้าพญาอินทรีแห่งท้องฟ้าลำนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งความเหนือชั้นของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามานานกว่า 40 ปี มันคือเครื่องบินที่สร้างความเชื่อมั่นว่า ถ้าได้ขึ้นฟ้าเมื่อไรไม่มีใครล้มมันได้ แอลมันก็พิสูจน์มาแล้วจริงๆ ด้วยสถิติการรบที่ไม่เคยแพ้ใครเลยสักครั้งเดียวในการรบอากาศต่ออากาศ เรื่องมันต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค 1960 ครับ ตอนนั้นกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถครองความเป็นเจ้าแห่งอากาศได้แบบเต็มรูปแบบ โดยมีบทเรียนสำคัญมาจากสงครามเวียดนาม ซึ่งทำให้รู้ว่าเครื่องบินต้องมีความเร็ว ต้องคล่องตัวและต้องสามารถตรวจจับศัตรูได้จากระยะไกล ก่อนที่จะโดนเห็นตัวเอง บริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสที่ต่อมาได้ควบรวมกับโบอิงได้รับหน้าที่ในการพัฒนาเครื่องบินลำนี้ ซึ่งในปี 1972 F-15 Eagle ก็ได้ขึ้นบินเป็นครั้งแรก และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือการปฏิวัติวงการเครื่องบินรบอย่างแท้จริง F-15 Eagle ถูกออกแบบให้มีความเร็วเหนือเสียงถึง 2.5 มัคหรือประมาณ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงขับมหาศาลมาจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนคู่ ทำให้เจ้า F-15 พุ่งทะยานขึ้นฟ้าได้รวดเร็วและไต่เพดานบินได้อย่างไม่มีใครตามทัน แต่มันไม่ได้มีดีแค่เร็วอย่างเดียวนะครับ มันยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์แอน APG 63 ที่ในยุคนั้นถือว่าล้ำหน้ามากเพราะสามารถจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทั้งในระยะไกลและระยะใกล้และที่สำคัญคือมันสามารถยิงจรวดนำวิถีได้ก่อนที่ศัตรูจะเห็นตัวมันเสียอีก นั่นคือที่มาของคำว่า First Look First Shot First Kill ด้านอาวุธเจ้า F-15 ติดตั้งปืนใหญ่อากาศ M61 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร ที่ยิงได้เร็วถึง 6,000 นัดต่อนาที และสามารถติดตั้งขีปนาวุธ M-7 Sparrow M-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM ได้รวมกันมากถึง 8 ลูกแล้วคุณคิดดูสิครับในการต่อสู้ทางอากาศ ถ้าคุณสามารถยิงได้ก่อนเห็นก่อนแล้วเคลื่อนไหวได้คล่องกว่าโอกาสที่คุณจะรอดและชนะคือเกือบ 100% และก็เป็นจริงครับ F-15 Eagle ได้เข้าร่วมสงครามหลายครั้งทั้งในตะวันออกกลางเช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามเลบานอนและอีกหลายๆเหตุการณ์ที่อเมริกาและพันธมิตรเข้าร่วม มันทำลายเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามไปรวมแล้วมากกว่า 100 ลำ โดยไม่เคยถูกยิงตกในการสู้รบอากาศต่ออากาศเลย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินนักล่าที่ไร้พ่าย ประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาหลายประเทศก็ต้องการ F-15 เช่นกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิสราเอล ซึ่งถือว่าใช้ F-15 ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากสามารถทำลายเครื่องบินศัตรูได้หลายลำโดยไม่สูญเสียเลยแม้แต่ลำเดียว จนทำให้ชื่อเสียงของ F-15 กลายเป็นที่ยอมรับทั่วโลก F-15 ยังมีหลากหลายเวอร์ชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น F-15C ซึ่งเน้นภารกิจอากาศสู่อากาศ F-15E Strike Eagle ที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และรุ่นล่าสุดอย่าง F-15EX ที่ใส่เทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไปแบบจัดเต็ม เจ้า F-15 EX นี่แหละครับที่น่าสนใจมากเพราะถึงแม้มันจะไม่ได้ล่องหนแบบ F-22 หรือ F-35 แต่มันกลับสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า แถมยังมีต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า และที่สำคัญคือใช้โครงสร้างเดิมของ F-15 ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าแข็งแกร่งและเชื่อถือได้ จุดเด่นอีกอย่างของ F-15 ก็คือ แรงขับต่อมวลเกินหนึ่ง นั่นหมายความว่ามันสามารถทะยานขึ้นในแนวดิ่งได้ทันทีแบบจรวด และนั่นคือสาเหตุที่หลายคนเรียกมันว่า อินทรีทะยานฟ้า เพราะแค่เสียงเครื่องยนต์ก็สะเทือนถึงหัวใจคนดูแล้ว แม้ว่าในยุคปัจจุบันจะมีเครื่องบินล่องหนรุ่นที่ 5 ออกมาอย่าง F-22 และ F-35 ที่เทคโนโลยีล้ำหน้าไปอีกขั้นแต่ F-15 ก็ยังไม่ตกยุคเลยครับ เพราะมันถูกอัปเกรดด้วยระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล เรดาร์ AESA แบบใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และคอกพิทที่ทันสมัยทำให้มันยังคงทำหน้าที่ได้ดีในทุกสถานการณ์ F-15 เป็นเครื่องบินที่นักบินหลายคนชื่นชอบ เพราะมันมีสมรรถนะสูงแต่ก็ควบคุมง่าย ช่วงปีกที่กว้างช่วยให้บินมั่นคง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในช่วยให้สามารถควบคุมอาวุธและระบบตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแม้จะเป็นเครื่องบินยุคเก่า แต่มันก็สามารถเข้าร่วมการปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินยุคใหม่ได้แบบไม่มีปัญหา ในวันนี้ F-15 ยังถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกา ซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ ญี่ปุ่น อิสราเอล และเกาหลีใต้ และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการทหาร โดยเฉพาะในยุคที่การรบไม่ใช่แค่เรื่องของพลัง แต่เป็นเรื่องของความแม่นยำความเร็ว และความชาญฉลาดในการจัดการกับศัตรู พูดง่ายๆครับว่า F-15 Eagle ไม่ใช่แค่ เครื่องบินรบ แต่มันคือตำนานที่ยังมีชีวิตเป็นเครื่องบินที่สร้างสมดุลใหม่ให้กับการรบทางอากาศ และเปลี่ยนแนวคิดขององค์การต่อสู้อากาศไปตลอดกาล และนี่แหละครับคือเรื่องราวของพญาอินทรี F-15 Eagle จากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งไอคอนที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องรู้ว่า ของจริงอยู่ตรงนี้ หากใครที่หลงใหลในเทคโนโลยีการทหาร หรือคลั่งไคล้ในเครื่องบินขับไล่ละก็ เจ้า F-15 คือลำที่คุณควรรู้จักเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ช่อง Auto Vibes 1 ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์และเทคโนโลยีทหารเจ๋งๆ แบบนี้อีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ